สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกตุอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกตุก็จะมานั่งคุยกับทุกคนนะคะ จะมาแชร์เคล็ดลับ คือช่วงนี้เนี่ยก็มีคนทักเยอะว่าแบบเกตุผอมลงผอมลงอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็ผอมลงจริงๆ เกตุน้ำหนักลดลง สิบ กิโล อันนี้คือความสำเร็จของปีนี้เลยนะทุกคน เป็นความสำเร็จที่ภูมิใจมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ แต่เกตุก็ทำได้นะคะ แต่จริงๆที่ตั้งเป้าไว้ก็คืออยากลดประมาณ ยี่สิบ กิโล ตอนนี้ก็คือมาครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วก็มีคนแบบถามเกตุหลังไมค์หลายคนว่าแบบว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกเกตุบอกว่าเกตุอะลดน้ำหนักเพื่อที่จะขายอาหารเสริมอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เลยจะมาชี้แจงมาคุยกันว่าเออเกตุทำยังไงถึงลดน้ำหนักอะไรอย่างงี้เนาะ ว่ากินยาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกตุเริ่มกลับมาลดน้ำหนักก็คือช่วงที่กลับไทยนะคะ ต้นปี คือทุกครั้งที่กลับไทยเกตุก็คือจะกินแซ่บมากทุกคนกินแบบจุ กินทุกอย่างที่อยากกินโดยที่แบบว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะอ้วน เพราะว่าเราอยู่เมืองนอกอ่ะ แล้วเราพอนานๆกลับไปไทยก็ไม่นานนะหกเดือนเนาะก็นานอยู่ <laughs> กลับไปที่ไทยนะคะ เกตุอยากกินอะไรก็กินอะไรที่แบบเมืองนอกมันไม่มีกินอย่างเงี้ยกลับไทยก็กิน กินดึกกินอะไรก็ไม่ได้สนใจนะคะ แล้วก็น้ำหนักก็ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นไป แปด กิโล คอมเมนต์เยอะมากว่าเกตุแบบอ้วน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  ก็ไม่ได้สนใจ เพราะก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองอ้วนขนาดนั้น รู้แหละว่าตัวเองอ้วนขึ้น แต่ก็ไม่คิดว่าจะอ้วนขนาดนั้นนะคะ อ้วนขนาดไหน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ ปึ้ง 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 ประมาณนั้นเลยค่ะ คือตอนนั้นน่ะเราไม่ได้รู้ว่าตัวเองอ้วนนะทุกคน คือรู้ว่าน้ำหนักขึ้น แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะอ้วนขนาดนั้น แต่พอตอนนี้เราย้อนกลับไปดูรูปนั้นก็คือแบบโอ้โห อ้วนตัวแตกมาก คือตัวจะระเบิด หน้าก็จะแตกอยู่แล้วนะคะ แม่ก็ทักกลับไปบ้านเงี้ย แม่ก็ทักบอกว่าแบบเกตุตอนนี้ไม่ใช่คนอวบแล้วนะ เธอไม่ใช่คนอวบอีกต่อไป อันนี้เธอคือคนอ้วน แต่ก็ยังไม่ได้แบบคิดว่าจะต้องลดน้ำหนักหรืออะไร ก็ยังกินอร่อย ก็ยัง enjoy กับการกิน มีความสุขกับการกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนกระทั่งก่อนจะกลับมาตุรกีนะคะ ช่วงประมาณมีนาเมษา ช่วงวันเมษาเนาะ เพราะว่าเรากลับมาตุรกีช่วงพฤษภานะคะ เมษาเราก็จะไปซื้อของเตรียมที่จะกลับมาตุรกีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกตุก็ไปซื้ออยากเปลี่ยนกางเกงใหม่ เพราะรู้สึกว่ากางเกงที่ตัวเองใส่น่ะ มันแบบอึดอัดมาก แล้วเราก็อยากได้กางเกงใหม่อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ไปลองกางเกงที่ เอช แอนด์ เอ็ม จำได้เลยทุกคน สอง เอ็กซ์ แอล ใส่ไม่ได้ เกตุต้องใส่ สาม เอ็กซ์ แอล อะค่ะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห เราจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไง เราพาตัวเองมาถึงถึงถึงจุดที่ใส่กางเกง สาม เอ็กซ์ แอล ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นอยมาก คือเรารู้ว่าเราน้ำหนักขึ้น แต่เราไม่รู้ ไม่คิดว่ามันจะขึ้นเยอะขนาด คือเป็นความแบบอ้วนไม่รู้ตัว ประมาณนั้นนะคะทุกคน คนทักก็ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉันก็มีความสุขกับการกิน ฉันก็ไม่ได้ซีเรียสมาก ฉันก็ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อ้วนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนัก น้ำหนักขึ้นมา แปดกิโล แล้วก็ไม่ซื้อกางเกง ก็คิดตั้งเป้าว่าฉันจะต้องลดน้ำหนัก ฉันจะไม่เปลี่ยนไซส์กางเกง ฉันจะต้องลดน้ำหนัก เออ เพื่อที่จะใส่กางเกงไซส์เดิมให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เกดก็เริ่มลดมานั่นแหละ ประมาณเริ่มจริงๆจังๆก็คือเดือนพฤษภานะคะ ต้นเดือนพฤษภาเนาะ ลดมาจนถึงตอนนี้นะคะ เดือนกันยาเนาะ เกดลดไปทั้งหมด สิบ กิโล ซึ่งเกดก็ก่อนจะลดน้ำหนักอะ เกดก็ศึกษามาพอสมควร คือเกดไม่ได้อยากจะลดแบบฮวบฮาบที่แบบเขาเดือนหนึ่งลด สิบ โล เดือนหนึ่งลดกัน สิบห้า โล อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเกดรู้สึกว่าอะไรที่มัน มันมาไวมันจะไปไว เหมือนถ้าเราลดเร็วอะ เราหักดิบทุกอย่าง วันหนึ่งเราจะทนไม่ได้ เราจะตะบะแตก แล้วเราก็จะกลับไปกินเหมือนเดิม แล้วเราก็จะโยโย่ น้ำหนักก็จะอ้วนหนักกว่าเดิม ซึ่งสมัยที่แบบสาวๆเนาะ ตอนเป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ย เกดก็เคยทำแบบนี้มาแล้ว ก็คือลดน้ำหนักแบบผิดวิธี ก็คืออดอาหารเพื่อที่จะให้น้ำหนักลง มันก็ลงไหม มันก็ลง แต่สุดท้ายเราไม่ได้อดได้ตลอดหรอกทุกคน เราคือมนุษย์ เราคือสิ่งมีชีวิตที่ยังมีความแบบความอยาก ความเขาเรียกว่าอะไร โหยหาอะไรเงี้ย อันนู้นก็อยากกิน อันนี้ก็อยากกิน ตะบะแตกอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายน้ำหนักมันก็ดีดขึ้นมาอยู่ดีนะคะ แล้วเกดก็เลยคิดว่าครั้งเนี้ยฉันจะลดน้ำหนักแบบ แบบ แบบมีคุณภาพ ก็คือเดือนหนึ่งแค่ประมาณ สองถึงสาม โลไม่เกินนี้ จะไม่ลดเกิน สาม กิโล และเกดก็ค้นพบว่าวิธีที่เราจะใช้ลดน้ำหนักเนี่ย ต้องเป็นวิธีที่เราสามารถทำได้ตลอดไป เกดก็ยังมีความสุขกับการกิน เกดจะบอกว่าพอเรารู้ขั้นตอนการลดน้ำหนัก เรารู้วิธีการลดน้ำหนักที่ถูกต้องอ่ะ เราไม่ต้องอดอาหารเลยทุกคน เกดกินอิ่มทุกวัน กินอิ่มทุกมื้อด้วยซ้ำนะคะ แต่แค่เลือกกินมากขึ้นเนาะ แล้วน้ำหนักเกดก็ลดลงไวกว่าตอนที่เกดอดอาหารอีก เพราะว่าเราอดอาหาร ระบบเผาผลาญข้างในเราพัง เราลดแบบผิดๆ แบบที่เราไม่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ศึกษานะคะ มันก็พัง พอเราลดแบบถูกวิธี เรารู้ว่าเออร่างกายเรามันต้องใช้พลังงานเท่านี้นะ มันต้องกิน มันต้องซ่อมแซมร่างกายด้วยวิธีนี้อะไรอย่างเงี้ย เออพอเรากินถูกวิธีเกดว่าอาหารเป็นปัจจัยหลักเนาะ เกดออกตัวก่อนว่าเกดอะไม่ได้เป็นโค้ช ไม่ได้เป็นแบบ professional ไม่ได้เป็นครู ไม่ได้เป็นหมอ ที่จะแบบมาสอนใคร แต่ว่าอันนี้คือวิธีที่เกตุศึกษามาแล้วเกตุก็มาใช้กับตัวเองแล้วมันก็ได้ผลนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนเนาะ ถ้าใครอยากทำตามก็ได้ แต่ถ้าใครมองว่าวิธีของเกตุมัน มันลดช้าไป ก็ลองวิธีอื่นก็ได้ เพราะว่าวิธีการลดน้ำหนักมันมีแบบโหเป็นแบบเยอะแยะมากค่ะ เลือกที่เหมาะกับตัวเองเนาะ เกตุเลือกวิธีที่เกตุจะไม่หักดิบอะไรเลย ฉันยังมีความสุขกับการกิน ฉันชอบกิน เพราะฉันแบบทำกับข้าว ชอบทำกับข้าว ก็ยังกินอยู่ เกตุก็ยังกินทุกอย่างที่เกตุอยากกินเหมือนเดิม แต่เรากินแบบมีสติมากขึ้น เลือกกินมากขึ้น ของแปรรูป เช่น เมื่อก่อนก็จะมีแบบไส้กรอก ฮอทดอก ไส้กรอกแดง อะไรอย่างเงี้ยติดตู้ ไว้ตลอด พวกแบบกุนชงกุนเชียง หรือของแปรรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีติดบ้านไว้ตลอด เราก็ไม่เอาของพวกนั้นเข้าบ้านเลย ก็จะกินอาหารที่เป็นอาหารจริงๆ เนื้อสัตว์นะคะ ก็เนื้อสัตว์อยากกินอะไรก็กินทุกอย่าง เกดไม่หนังไก่ก็ยังกินอยู่นะคะทุกคน ไก่ย่างก็ไม่ใช่แบบ คือคนจะมองว่าอาหารลดน้ำหนักก็คืออกไก่ไข่ต้มแค่นี้ จริงๆมันกินได้หมดเลยค่ะ แต่ให้เรากินแบบมี limit เกดก็จะปรับการกินเป็นหลัก คือที่เกดลดสิบโลเนี่ยก็คือมาจากการปรับการกินอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน เกดไม่ได้ใช้อาหารเสริม ไม่ได้กินยาลดน้ำหนัก ไม่ได้กินวิตามินอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย เพิ่งจะมาออกกำลังกายได้สามอาทิตย์ตอนนี้ หลังจากที่น้ำหนักลงมาแล้วสิบกิโลนะคะ เพิ่งจะมาเริ่มออกกำลังกายเนาะ ระหว่างทางที่ลดมาสิบกิโลก็คือปรับอาหารอย่างเดียวเลย อย่างเช่นตอนเช้าเนี่ย มื้อแรกของวันนะคะ จะกี่โมงก็ได้ แต่ขอให้เป็นมื้อแรกของวัน จะกินมื้อแรกตอนบ่ายสามก็ได้ แต่ขอให้เป็นมื้อแรก มื้อแรกที่เอาเข้าร่างกาย เกดจะเอาอาหารที่มีประโยชน์ที่สุดเข้าร่างกาย เราจะยังไม่เอาของหวานน้ำตาลหรือของที่ไม่มีประโยชน์เข้าร่างกาย เกดจะกินโปรตีนให้ถึงให้เพียงพอกับน้ำหนักตัวเรา เพราะโปรตีนมันจะช่วยซ่อมแซมช่วย ทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้น แล้วมันจะทำให้เราอิ่มนาน แล้วก็ไม่อยากกินของจุกจิกเนาะ อย่างตอนเช้าเนี่ยนึกอะไรไม่ออกเกดก็จะต้มไข่ ต้มไข่ไปเลยห้าฟองหกฟอง แล้วก็กินไข่ขาวนะคะ ไข่แดงกินประมาณสองฟองหรือหนึ่งฟองแค่นั้น แล้วก็กินไข่ขาว หรือว่าบางวันเกดจะกิน ไก่ย่างหรืออยากกินแบบว่าเป็นแรปทูน่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใส่ผักเยอะๆ แล้วก็ทำทูน่าสลัดก็ยังใส่ใส่เกลือใส่มะนาวใส่โยเกิร์ตแทนมายองเนสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะปรับปรับพวกนี้นะคะ แล้วก็กิน คือมื้อเช้าอ่ะกินยังไงก็ได้ให้เป็นมื้อที่มีประโยชน์ที่สุดเนาะ เป็นมื้อที่ดีต่อร่างกายเราที่สุด พอเราเริ่มต้นมื้อด้วย ด้วยสิ่งที่ดี สิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายเราแล้วทั้งวันอ่ะ มันจะไปได้ดีค่ะ อยากกินของหวานเกดก็ยังกินเหมือนเดิมนะคะ ของหวานก็ยังกิน ของทอดก็มีกินบ้าง แต่ตัดไม่ได้ตัดสิ ลดไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังยังมีกินบ้าง น้ำมันก็ไม่ใช่ว่าแบบกลัวจนไม่กินเลยนะคะ เวลาไปกินข้าวบ้านแม่สามีหรือว่าไปกินข้าวข้างนอกไปกินข้าวที่อื่นเขาทำอะไรเกดก็กินกับเขาได้หมด แต่เราก็จะจะเลือกกินสมมุติอยู่บนโต๊ะมีสลัดใช่ไหมคะ มีผัด ผัดอะไรสักอย่างที่น้ำมันเยอะๆอะไรเงี้ยมีข้าวผัดตุรกีเนาะ เกดก็จะเลือก ตักผักมากินก่อนอะไรแบบเนี้ยคือให้สิ่งที่มันมีประโยชน์ที่สุดเข้าไปในร่างกายเราก่อน แล้ววันอื่นเราก็ค่อยว่ากันนะคะก๋วยเตี๋ยวเกดชอบมากทุกคนก็รู้ว่าบ้านเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก เกดก็จะกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมค่ะแต่จะไม่ซดน้ำเมื่อก่อนเนี่ยก็คือซดแบบโคกโคกเลยโซเดียมทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ซดน้ำแต่ก็ยังปรุงกินทุกอย่างเหมือนเดิมแต่แค่ไม่ซดน้ำแล้วก็แค่เราไม่ซดน้ำเนี่ยเราก็ตัดโซเดียมไปได้เยอะมาก อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนของหวานจากที่เมื่อก่อนกินแบบตอนอยู่ไทยนะก็ก็กินบ่อยเพราะว่าเอ่อเข้าเซเว่น <laughs> มันก็จะมีของหวานหากินง่ายใช่ไหมแต่พอมาอยู่ที่ตุรกีเนี่ยของหวานเกดก็ ไม่ซื้อเข้าบ้านพอเราไม่กินไปสักพักมันก็จะรู้สึกว่าไม่อยากกินเองนะทุกคน มันก็จะมีวันที่แบบอย่างเช่นก่อนจะมีรอบเดือนโอ้อยากกินเค้กอยากกินก็กินค่ะ เราจะไม่หักโหมร่างกายคือเกดจะรู้สึกว่าเราจะใช้วิธีที่ เราสามารถทำไปได้ตลอดแล้วก็ยั่งยืนเกดรู้สึกว่าเกดตอนนี้เกดเหมือนเหมือนค้นพบทางสว่างในการลดน้ำหนัก แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่าเครียดกับการลดน้ำหนักเลยเรายังสนุกมากกับการที่น้ำหนักเราลดลงแล้วเราก็ยังได้กินทุกอย่างที่เราอยากกินอะไรแบบเนี้ย ก็ยังกินได้หมดเกดไม่ได้กินอาหารคลีนนะคะทำกับข้าวเน้นทำกับข้าวกินเองเพราะว่าอยู่ที่ตุรกีก็ทำกับข้าวกินเองตลอดอยู่แล้วนะคะก็จะเน้นไปพวกแบบนึ่งอบอบก็จะ ใส่น้ำมันด้วยนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใส่เลยไม่ใช่ว่าเกดตัดน้ำมันไม่กินเลยก็กินบ้างค่ะทุกคน แต่ก็คือ อย่างเมื่อก่อนก็จะทอดน้ำมันท่วมๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นผัดผัดก็ยังใส่น้ำมันจากปกติเทจวก โดยไม่ได้ดูเท่าไหร่ก็อาจจะแบบว่าเทแบบมีสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าผัดน้ำมันก็ไม่อร่อยทุกคน เราควรจะต้องกินของที่มันอร่อยแล้วมันก็ มีประโยชน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกดก็ใช้วิธีนี้ของเกดมาตั้งแต่พฤษภาตอนนี้เป็นเวลาสี่เดือนเนาะสี่เดือนน้ำหนักเกดก็ลดลงมาสิบกิโลก็อยู่ในในเป้าหมายของตัวเองเพราะตอนแรกเกดคิดว่าสิบกิโลเนี่ยเกดจะใช้เวลาจนถึงธันวาให้เวลาตัวเองจนถึงธันวาเกดจะไม่กดดันตัวเองจะไม่เครียดจะไม่ค่อยชั่งน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าชั่งน้ำหนักบ่อยๆแล้วเราจะกดดันตัวเองเพราะว่าบางทีน้ำหนักมัน มันไม่ได้คงที่อย่างช่วงก่อนที่เราจะมีรอบเดือนน้ำหนักมันก็จะจะดีดขึ้นสุดท้ายแล้วเกดก็โฟกัสที่ว่าโอเคเกดจะกลับมาใส่เสื้อผ้าตัวเดิมได้แล้วก็คนทักว่าผอมลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเกดรู้สึกว่าตัวเองทำสำเร็จตอนนี้นะคะเกดเป้าหมายเกดก็ยังเหลืออีกสิบกิโล ถ้าลดได้อีกสิบกิโลนะคะ น้ำหนักก็จะเหลือเท่าตอนแต่งงาน ก็อันนี้คือความฝัน <laughs> คิดว่าเอ่ออีกสิบกิโลเนี่ยเกดให้เวลาตัวเองอีกหนึ่งปีเลยนะ ไม่กดดันตัวเอง จากนี้ไปอีกหนึ่งปีเกดจะลดอีกสิบกิโล ก็ลดไปเรื่อยๆ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเครียด ไม่ได้กดดันว่าฉันจะต้องลดให้ได้เดือนละเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะ มันเครียดเกินไป เราอยากใช้วิธีแบบยั่งยืนเนาะ เพราะว่าเอ่ออีกสองปีเนี่ยมันก็จะเป็นวันครบรอบแต่งงานสิบปีของเกดกับกับซิลิมเนาะ แล้ววันนั้นน่ะเกดอยากจะกลับไปใส่ชุดเจ้าสาวเหมือนเดิม เพราะตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วอ้วนขึ้นมาก ก็อยากจะกลับไปใส่ชุดเจ้าสาว แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปครอบครัวกับลูกๆของเราด้วย อันนี้มันคือความฝันที่ที่เกดจะทำอยากทำนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เกดด้วยว่าอีกสองปีข้างหน้าเกดจะกลับไปใส่ชุดเจ้าสาวได้ไหม เดี๋ยวเรามารอดูไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเราจะได้เห็นภาพวันที่เกดใส่ชุดเจ้าสาวชุดเดิมตอนแต่งงาน แล้วก็ถ่ายรูป มันจะต้องน่ารักมากๆนะคะ แค่คิดก็รู้สึกว่าแบบถ้าฉันทำได้ฉันจะภูมิใจในตัวเองมาก น้ำหนักเกดขึ้นมาเกือบโหยี่สิบกว่าโล ไม่รวมไม่รวมไม่ไม่นับตอนท้องนะคะ เพราะว่าตอนท้องเนี่ยไปเกือบเก้าสิบ เกดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ตอนแต่งงานเนี่ยหนักหกสิบนะคะ ไม่หกสิบ ห้าสิบแปด ประมาณเนี้ยนะคะ ห้าสิบแปด ไม่ได้ผอมมาก แต่ก็ก็โอเค เป็น เป็นน้ำหนักที่เกดแฮปปี้นะคะ เป็นน้ำหนักตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยก็หนักประมาณนี้นะคะ ห้าสิบแปด หกสิบ เต็มที่ประมาณนี้นะคะ แต่พอหลังแต่งงานมันก็พุ่งมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ก็คือตอนท้องด้วย ท้องแรกโคไลก็คือเจ็ดสิบ ก่อนคลอดก็คือเกือบเก้าสิบ แล้วก็ลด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 ลงมาเพราะว่าให้นมลูกเนาะคะ เลี้ยงเนาะ นะคะ เลี้ยงลูกเองด้วย มันก็จะผอมเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอผอมปุ๊บท้องแบคาอีกท้องที่สอง พอท้องที่สองก็น้ำหนักขึ้นไปอีกเกือบเก้าสิบนะคะ แล้วก็พอคลอดเนี่ยก็ลงมาเรื่อยๆจนเหลือเจ็ดสิบ เสร็จแล้วพอกลับไปไทยปีที่แล้วขึ้นไปถึงเจ็ดสิบแปดทุกคน นั่นแหละ มันของเกดอ่ะมันไม่ใช่อ้วนหลังคลอด เพราะว่าถ้าอ้วนหลังคลอดอ่ะก็คือน้ำหนักมันจะไม่ลง แต่ของเกดมันลงมาแล้วไง พอคลอดเสร็จมันลงมาจนถึงจุดที่ก่อนท้องแล้วไง มันกลายเป็นอ้วนเพราะเพราะตัวเองแล้ว มันไม่ใช่อ้วนหลังคลอดนะคะ การลดน้ำหนักครั้งนี้เกดก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นการลดน้ำหนักจากอ้วนหลังคลอดเนาะ อ้วนเพราะตัวเองนี่แหละ <laughs> ก็ลดจากเจ็ดสิบแปดนะคะ ตอนนี้เหลือหกสิบแปด สิบกิโลก็รู้สึกว่ามีความสุขขึ้นมาก ตัวเบาขึ้น ตอนนี้ก็เริ่มไปออกกำลังกาย เพราะว่าเราอยากแข็งแรง พอเราเริ่มกลับมารักตัวเอง เริ่มกลับมาดูแลตัวเอง มันก็จะค่อยๆเริ่มพาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น อย่างตอนแรกเกดลดน้ำหนักอย่างเดียวใช่ไหม ตอนนี้ก็เริ่มแบบอยากไปออกกำลังกายก็ไป ตอนนี้มีออกกำลังกายอาทิตย์ละสามวันนะคะ ก็ไป cardio ไป bodyweight อะไรเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง หัวใจแข็งแรงขึ้น เราก็ไม่ได้อยากป่วยเนาะ เพราะว่าช่วงที่อ้วนมากๆ ก็รู้สึกว่าเหนื่อยง่าย เราอ้วนแล้วมันก็แบบอึดอัด ทำอะไรก็อึดอัดนะคะ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ ไม่ ไม่รู้สึกตัวนะคะ <laughs> ตอนนั้นเรายังแฮปปี้มีความสุขอยู่นะคะ แต่พอตอนเนี้ยเรามองย้อนกลับไปมันก็เอ้ยมันเหนื่อยมากตอนนั้นแค่แบบเดินขึ้นบันไดหรือว่าเล่นกับลูกนิดหน่อยแล้วก็หงุดหงิดง่าย อารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอน้ำหนักลดลงมาตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเบา หยิบเสื้อผ้าในตู้มาใส่ตัวไหนก็คือเออใส่ได้แล้ว จากที่เมื่อก่อนยืนอยู่หน้าตู้เงี้ย แบบเสื้อผ้าเต็มตู้เลยนะ ยืนมองแล้วก็คือแบบเอาตัวไหนมาใส่ก็คือไม่ได้เลยนะคะ อะไรใหม่ๆนะคะ <laughs> มันก็เป็นความ เป็นความที่ เป็นความภูมิใจแหละ เป็น เป็นความภูมิใจของปีนี้แล้วกัน ว่าปีนี้เกดทำอะไรสำเร็จบ้างนะคะ ก็คือปีนี้ลดน้ำหนักมาแล้ว สิบ กิโล อันนี้คือความสำเร็จในชีวิตของปีนี้ ก็ภูมิใจนะคะ ก็เดี๋ยวอีกหนึ่งปีเรามาดูกันเกดก็จะลดอีก สิบ กิโล อาจจะถึงก่อนหรือว่าในเวลาหนึ่งปีก็คือไม่ได้กดดันตัวเองก็ลดไปเรื่อยๆ ก็ ก็ยังกินอาหารที่ ที่ดีต่อสุขภาพเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ทำกับข้าวก็ทำแบบเหมือนเดิมนะคะทุกคน เกดไม่ได้ทำแบบคลีนต้องใส่เป็นคีโตหรืออะไรไม่ กินปกติทุกอย่างในบ้านที่เราเคยกินยังไงก็กินแบบนั้น เพราะว่าก็ยังมีสามีมีลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ย พอตอนนี้เกดแบบผอมลงใช่ไหม สลิมก็เริ่มแบบอิจฉาแล้ว เริ่มอยากจะแบบลดน้ำหนักบ้าง นางก็บอกว่าเดี๋ยวนางจะไปยิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ดีค่ะ ถือเป็นอะไรดีๆ แล้วคนที่บอกว่าเกดอะลดน้ำหนักเพื่อที่จะมาขายอาหารเสริมไปขายยาลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าไม่จริงนะคะ ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ถามว่าอยากรวยไหมก็อยากรวย แต่คงจะไม่ใช่วิธีนี้นะคะ คงจะไม่ใช่วิธีที่จะแบบไปออกกำลังกายลดน้ำหนักมาเพื่อที่จะมาขายอาหารเสริม เกดว่ามันหลอกลวงประชาชน สำหรับเกดเกดมองว่ามัน มันไม่ถูกต้อง เกดไม่คิดที่จะทำสิ่งนั้นอยู่แล้วนะคะ ลดน้ำหนักด้วยตัวเอง ไม่ได้กินยาลดความอ้วน ไม่ได้ใช้อาหารเสริม ไม่ได้กินวิตามินอะไรเลย ก็เลยมาแชร์เทคนิคกับทุกคนเนาะ เป็นวิธีของเกดเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบวิธีของเกดเนี่ย ก็ทำตามเกดได้ ถามว่ายากไหม สำหรับเกด เกดไม่ได้มองว่ามันยากเลย เกดยัง ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตปกติอยู่นะ ก็กินปกติกินอิ่มด้วย แล้วรู้สึกว่าพอเราลดน้ำหนักถูกวิธี เรากินจนเหนื่อยอะ เคยไหม <laughs> มันไม่ได้หิวแต่ว่ามันต้องกิน เพราะว่าร่างกายเรามันต้องใช้พลังงานอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราต้องกินโปรตีนให้ถึงที่ร่างกายเราต้องการ จากที่เมื่อก่อนลดแบบผิดวิธีก็คือจะอดอาหารอดอาหาร ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดนะคะ มันลดแหละ แต่มันไม่ยั่งยืน แล้วมันก็ทำให้สุขภาพเราไม่ ไม่ดีด้วยนะคะ จริงๆวิธีการลดน้ำหนักในโลกนี้มีเยอะมาก ใครถูกจริตกับวิธีไหนก็เลือกได้ แต่สำหรับเกดเกดแฮปปี้กับวิธีของตัวเอง แล้วก็มีความสุขมากๆ และยังใช้ชีวิตได้ปกติ ได้กินของที่ตัวเองชอบ ได้กินของอร่อยๆอยู่นะคะ แล้วน้ำหนักก็ลดลงด้วยนะคะ ก็นี่แหละวันนี้เกดก็มาแชร์เทคนิคให้ทุกคนนะคะว่าทำยังไงเกดถึงผอมลงเนาะน้ำหนักลดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนก็ทักเยอะก็ดีใจนะที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจทำอะไรแล้วมีคนมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เกดด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ